ทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาไปพบกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่าง RB ไลป์ซิกพบปารีสแซงแชงแมง ราคาต่อรองเปิดมาที่ปารีสต่อครึ่งควบลูกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายเซมิไฟนอลแข่งกันแบบน็อกเอาท์ที่สนามกลางเอสตาดิโอโดสปอร์ตลิบัวเอเบนฟิก้าโดย RB ไลป์ซิกภายใต้การนำทีมของยูเลียนนาเกสมัน พาทีมนั้นสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศทั้งที่พวกเขานั้นเป็นทีมที่ประสบการณ์ในรายการนี้นั้นน้อยเหลือเกิน ตัดกลับมาในเรื่องของสภาพทีมจะไม่มีนักเตะอย่างอิบราฮิมาโคนาเต้ที่เจ็บไปส่วนทางฝั่งปารีสแซงแชงแมงของกุนซือโทมัสทูเคิลจะขาดนักเตะอย่างกูซาว่าส่วนในรายของประตูมือหนึ่งอย่างเคเลอร์นาบาสก็ยังต้องรอประเมินอาการเช่นเดียวกับมาโกเวลติ จึงทำให้ดูแล้วเกมนี้เทียบกันแล้วยังเป็นทางปารีสที่ยังเหนือกว่าในเรื่องของประสบการณ์ในรายการนี้ และกรดผู้เล่นก็ยังดูมีภาษีที่ดีกว่า แต่ทว่านาทีนี้ RB ไลป์ซิกเอง การเข้ารอบนี้มาก็เจองานยากทั้งนั้นทำให้ดูแล้วไม่ใช่เรื่องที่ฟลุกแต่อย่างใด เกมนี้ทำให้ทาง RB ไลป์ซิกน่าจะมีลุ้นเอาอยู่ใน เก้าสิบ นาทีทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลย RB ไลป์ซิกสกอร์ที่คาด RB ไลป์ซิกเสมอกับปารีส สองสอง